ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ส่งเงินสมทบอย่างไรไม่ให้เสียสิทธิ์ วันนี้ประกันสุขภาพง่ายๆ สไตล์พยาบาลอ้อย จะมาเล่าและตอบคำถามนี้ให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับ สิทธิประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะคะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ กับลูกจ้างหรือว่าพนักงานที่ทำงานให้กับนายจ้างในบริษัท โรงงานหรือสถานประกอบการนะคะ ซึ่งท่านอาจจะเพิ่งขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตน หรือ ส่งเงินสมทบมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าอยากจะทราบว่าตัวเองเนี่ยจะได้รับความคุ้มคุ้มครองอะไรบ้าง ก็ ทำอย่างไรจึงจะไม่เสียสิทธิประโยชน์ที่พึงจะได้รับค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันก็ต้องขออธิบายก่อนนะคะว่าผู้มีสิทธิประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นั้นนะคะ ก็จะได้รับความคุ้มครองอยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ด กรณีนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่นะคะ หนึ่ง ในเรื่องของการเจ็บป่วย สอง กรณีของการคลอดบุตร สาม กรณีของทุพพลภาพนะคะ สี่ กรณีเสียชีวิต ห้า กรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ แล้วก็ หก ก็จะเป็นในเรื่องของกรณีชราภาพ แล้วก็ เจ็ด จะเป็นในเรื่องของการว่างงานค่ะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาทำความเข้าใจ ใน สาม กรณีหลักก่อนนะคะ ก็คือ หนึ่ง ก็จะเป็นในกรณีของ การว่างงานนะคะ สอง กรณีเจ็บป่วย แล้วก็ สาม จะเป็นกรณีของทันตกรรมค่ะ
เรามาเริ่มจากสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานหรือตกงานกันก่อนนะคะ ท่านจะได้รับเงินทดแทนจากประกันสังคม ซึ่งจำนวนเงินทดแทนที่ได้รับนั้นนะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปตามกรณีดังนี้นะคะ กรณีแรกนะคะ ก็เป็นการถูกเลิกจ้าง ก็จะได้รับเงินทดแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง ครั้งละไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ ซึ่งในวงเงินที่สูงสุดที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ กรณีที่สอง การลาออกหรือสิ้นสัญญาจ้าง ก็จะได้รับเงินทดแทน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง ครั้งละไม่เกิน เก้าสิบ วัน กรณีที่สาม การไม่ได้ทำงานจากเหตุสุดวิสัยนะคะ ก็จะได้รับเงินทดแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง ครั้งละไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ สำหรับกรณีว่างงานนะคะ ก็จะมีข้อสังเกตให้ไว้อยู่นะคะว่าหากในหนึ่งปีปฏิทินมีการขอยื่นรับเงินทดแทนทั้งกรณีที่หนึ่งและกรณีที่สองนี้นะคะ ก็ให้นับระยะเวลารับเงินทดแทนรวมกันไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันค่ะ คราวนี้เรามาดู ในส่วนของเงื่อนไขการรับสิทธิ์กรณีว่างงาน นะคะว่าการรับสิทธิ์เนี่ยจะเกิดขึ้นได้นั้นนะคะ ท่านก็จะต้องเอ่อไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลิกจ้างเพราะกรณีทุจริตหรือกรณีอื่นที่เป็นการร้ายแรงนะคะ แล้วก็จะต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้ว หก เดือนขึ้นไป โดยจะต้องขึ้นทะเบียนภายใน สามสิบ วัน นับจาก เอ่อว่างงานเท่านั้นนะคะ คราวนี้เรามาดูกรณีเจ็บป่วยกันบ้างค่ะ หนึ่ง หากเป็นกรณีเจ็บป่วย ปกตินะคะ ท่านสามารถที่จะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่ระบุไว้ตามสิทธิ์ได้เลยนะคะ เพียงแค่ยื่นบัตรประจำตัวประชาชนก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ สอง เมื่อท่านประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโรงพยาบาลตามสิทธิ์นะคะ ซึ่งท่านอาจจะต้องสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลไปก่อนนะคะ จากนั้นท่านก็สามารถที่จะเบิกคืนจากสำนักงานประกันสังคมได้นะคะ ในอัตราที่กำหนดไว้ดังนี้นะคะ หากเป็นโรงพยาบาลของรัฐ ท่านสามารถที่จะขอรับค่าบริการทางการแพทย์ได้โดยไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ ก็กรณีที่เป็นผู้ป่วยนอกก็เบิกค่ารักษาพยาบาลได้เท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็น กรณีผู้ป่วยในเบิกค่ารักษาพยาบาลได้เท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็น ภายในระยะเวลาไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ ส่วนค่าห้องและค่าอาหารนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะเบิกได้ไม่เกินวันละ เจ็ดร้อย บาทนะคะ หากเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ก็สามารถที่จะ เบิกค่ารักษาพยาบาลได้นะคะ กรณีผู้ป่วยนอกเนี่ยก็เบิกได้เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะคะ หรือว่าเบิกได้ เท่าที่จ่ายจริงเกิน หนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้ามีการตรวจรักษาตามรายการในประกาศของคณะกรรมการการแพทย์นะคะ ซึ่งในส่วนรายละเอียด แต่ละรายการนะคะ ท่านก็สามารถที่จะสอบถาม กับทางสำนักงานประกันสังคมได้โดยตรงนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าสายด่วน ประกันสังคมนะคะ ค่ะ ในส่วนของผู้ป่วยในนะคะ ก็ค่ารักษาพยาบาลกรณีที่ไม่ได้นอนรักษาในห้อง ไอ ซี ยู นะคะ ก็เบิกได้ไม่เกินวันละ สองพัน บาทนะคะ แล้วก็ค่าห้องค่าอาหารเนี่ยเบิกได้ไม่เกินวันละ เจ็ดร้อย บาทนะคะ ในส่วนกรณีที่นอนในห้อง ไอ ซี ยู นั้นนะคะ ค่าห้องค่าอาหารค่ารักษาพยาบาลนะคะ ก็เบิกได้ไม่เกินวันละ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ก็สำหรับรายละเอียด ปลีกย่อยอื่นๆนะคะ ท่านก็สามารถที่จะสอบถามโดยตรงกับทางสำนักงานประกันสังคมผ่านทางเว็บไซต์ หรือสายด่วนประกันสังคมได้เช่นกันนะคะ สำหรับกรณีที่สามนะคะ ก็จะเป็นกรณีเจ็บป่วย จากการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ารับบริการทางการแพทย์ณสถานพยาบาลเอกชนที่ใกล้เคียง ได้ทุกแห่งนะคะ โดยไม่ต้องสำรองค่าใช้จ่ายนะคะ ทางสำนักงานประกันสังคมนะคะ ก็จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในการรักษาผู้ประกันตน จนพ้นภาวะวิกฤตนะคะ ให้แก่ สถานพยาบาลที่รักษาภายในระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ โดย นับรวมวันหยุดราชการนะคะ แล้วก็กรณีที่ผู้ประกันตน ได้รับบริการทางการแพทย์จนพ้นภาวะวิกฤตแล้วนะคะ ก็จะถูกส่งตัว ไปรับการรักษาต่อณสถานพยาบาลที่สำนักงาน ประกันสังคม ได้กำหนดสิทธิ์ไว้นะคะ และผู้ประกันตนนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าอวัยวะเทียม และก็อุปกรณ์การบำบัดโรคกรณีสูญเสีย สมรรถภาพของอวัยวะบางส่วนนะคะ ได้ตามความจำเป็นตามหลักเกณฑ์ และก็อัตราที่ประกาศ ของคณะกรรมการการแพทย์ได้กำหนดไว้นะคะ คราวนี้เรามาดูกรณีสุดท้ายนะคะ ก็คือกรณีของทันตกรรมนะคะ ว่าเราจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนะคะ ก็หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกรณีถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน แล้วก็ผ่าตัดฟันครุฑนะคะ ซึ่งผู้ประกันตนนะคะ ก็มีสิทธิ์ได้รับค่าบริการทางการแพทย์เท่าที่จ่ายจริง ตามความจำเป็นนะคะ ในอัตราไม่เกิน เก้าร้อย บาทต่อปีนะคะ กรณีที่สองก็จะเป็นการใส่ฟันเทียมชนิดถอดได้บางส่วนนะคะ ก็จะได้รับค่าบริการทางการแพทย์ และค่าฟันเทียมเท่าที่จ่ายจริงนะคะ ตามความจำเป็นในอัตราไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ภายในระยะเวลา ห้า ปีนับตั้งแต่วันที่ใส่ฟันเทียมนะคะ ส่วนกรณีที่สามนะคะ ก็จะเป็นกรณีใส่ฟันเทียมชนิดถอดได้ทั้งปากนะคะ ก็จะได้รับค่าบริการทางการแพทย์เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน สี่พันสี่ร้อย บาท ภายในระยะเวลา ห้า ปีเช่นเดียวกันนะคะ
สำหรับท่านไหนนะคะที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วยังมีข้อข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถที่จะถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ